วันนี้จะมาปลูกมะเขือเทศในกระถางนะคะ ต้นกล้ามะเขือเทศนั้นได้มาจากการที่ใช้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารไปปลูกผักต่างๆแล้วในปุ๋ยหมักจากเศษอาหารจะมีเมล็ดมะเขือเทศปนอยู่ด้วยเนื่องจากว่าเวลาซื้อส้มตำมากินเนี่ย ก็ เศษของส้มตำนะคะไม่ได้นำไปทิ้งกรองน้ำออกแล้วก็นำไปทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารแล้วก็นำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารไปผสมดินนะคะปลูกผัก แล้วก็จะทำให้ต้นกล้ามะเขือเทศงอกมาในกระถางผักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้ามะเขือเทศที่เกิดจากปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะเนี่ย เกิดจนรากลอยแล้วเดี๋ยวจะย้ายลงกระถางนะคะย้ายลงกระถางใหม่เดิมนะคะเกิดเต็มนี้เลยค่ะ เพราะว่า นำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารมาปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะนี่หน่อไม้ฝรั่งอย่างงามเลย คราวนี้ก็ย้ายไปรอบหนึ่งแล้วนะคะต้นกล้ามะเขือเทศก็เกิดเต็มนี่เลยนะคะย้ายไปลงกระถางหกนิ้วมั่งลงกระถางแปดนิ้วมั่งแล้วก็ย้ายลงกระถาง พริก กระถางผักชนิดอื่นบ้างนะคะให้เขาเกิดร่วมกันเพราะว่าพื้นที่น้อยนี่เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้เข่งปลูกผักใช่ไหม เนี่ย เห็นไหมเกิดตรงนี้ก็มีนี่ เกิดตรงรูเข่งเนี่ย เนี่ยเกิดด้านข้างเข่งก็จะถอนออกนะคะ ไปลงกระถาง แปดนิ้วนะคะปลูกสักสามสี่ต้นต่อหนึ่งกระถางค่ะ ยังมีอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน่อไม้ฝรั่ง เข่งที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูหน่อไม้ฝรั่งเข่งที่สองค่ะนี่ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งเข่งที่สองนะคะ เข่งนี้ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะว่าเข่งนี้จะอยู่ในร่มนะคะ อยู่บริเวณใต้ ใต้ต้น มะกรูดค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูต้นมะกรูดนี่ ต้นมะกรูด นะคะเนี่ย อันนี้ย่านางก็พันต้นมะกรูดต้นมะกรูดก็ปลูกยี่สิบปีแล้วค่ะ เดิมก็เกิดต้นกล้ามะเขือเทศก็เกิดเต็มนี้เหมือนกันนะคะ เนี่ย เต็มนี้เลยเต็มด้านหน้านี้ก็ย้ายไปลงกระถางแล้วนะคะจะเอาต้นที่เกิดด้านข้างนี่เห็นไหมอันนี้ก็เกิดด้านข้าง โอ้ยตำลึงก็เกิดนะคะ ตำลึงก็เยอะเนี่ย ต้นมะเขือเทศนะคะนี่เกิดด้านข้างเข่งนี่จะอยู่ด้านข้างเข่งนะคะเนี่ย ด้านข้าง นี่ต้นตอเขาจะอยู่ด้านในนี้ เดี๋ยวก็จะถอนไป ลงกระถางเหมือนกันค่ะ